ท่ามกลางค่ำคืนอันมหัศจรรย์ ณ ผืนแผ่นดิน ซึ่งเรืองงามด้วยชีวิตของผู้คนและช้างไทย เรื่องราวและประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ จึงพร้อมแล้วที่จะปรากฏสู่ทุกดวงใจ ทุกสายตา เพื่อเล่าขานตำนานคชศาสตร์คู่แผ่นดิน สืบสานหัตถศิลป์ สุรินทร์แดนผ้าไหมงาม ณ บัดนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงองค์ที่หนึ่ง รอยอารยธรรม ปราสาทตาเมือน ปราสาทสองแผ่นดิน สุรินทร์ กัมพูชา
In the midst of a wonderful night of the land, which is full of people's life and elephants, great story and history is ready to show for everyone in order to tell the elephant legend accompanied with the royal land and inheriting Surin's handicrafts with the land of beautiful silk. Please enjoy the show of the first episode named Civilization Footprint of Tamil Sanctuary of Two Lands, Surin, Cambodia.
ย้อนรอยอดีตการ สู่ดินแดนแห่งความเข้มขลังยิ่งใหญ่นับแต่สมัยโบราณ ณอาณาจักรแห่งประวัติศาสตร์อันงดงามที่ทอประกายฉายแสงสีทองววิบวับราวดาวประดับอยู่บนฟากฟ้า คือผืนแผ่นดิน ที่ก่อกำเนิดขึ้น ด้วยการรวมชีวิตจิตและวิญญาณ ของผู้ศรัทธามั่นในองค์ศิวเทพ
โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ
บนช่วงเขาตาเมือนเทือกเขาพนมดงรักด้วยอำนาจอันยิ่งใหญ่แห่งกษัตริย์ขอม ได้บันดาลดลให้เกิดศิลปกรรมล้ำค่าเหนือผืนแผ่นดิน ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า เมื่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรขอม ได้ขยายพระราชอำนาจมาสู่บริเวณที่ราบสูงโคราช เมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสภาพภูมิศาสตร์อันสำคัญ ของลานหินทราย ซึ่งมีโขดหินธรรมชาติรูปร่างคล้ายศิวลึงประดิษฐานอยู่ พระราชศรัทธาพลันบังเกิด
ดินแดนแห่งนี้ คือดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์ศิวะมหาเทพ พวกท่านทั้งหลาย จงเร่งสร้างเทวสถานเพื่อถวายแด่องค์มหาเทพ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของผองเราไปตราบนานเท่านาน รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าข้า ปราสาทหินขนาดใหญ่ ก่อสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลงสามองค์ประกอบด้วย ปราสาทประธานขนาดใหญ่ แผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุข ภายในห้องกลาง ปราสาทประดิษฐานศิวลึง จึงได้รับการรังสรรค์ขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธาของผู้คนณที่แห่งนี้
ธมหนึ่ง ซึ่งจำหลักอยู่บนพื้นหินธรรมชาติ ด้วยอักษรปัลลวะภาษาสันสกฤต อันมีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ อันแสดงให้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้คือเทวสถานของพระศิวะนับตั้งแต่กาลนั้น หินอันงดงาม ซึ่งสร้างคร่อมโขดหินธรรมชาติ รูปร่างคล้ายศิวลึงที่หาไม่ได้ง่ายๆในโลกนี้ เมืองไทยมีที่นี่เพียงหนึ่งเดียว ของยังคงฉายแสงจากวันเวลาสู่วันเวลา ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด รัชสมัยแห่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองพระนคร พระองค์มีพระราชศรัทธาก่อสร้างอโรคยาศาลและธรรมศาลา
นอกจากเทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว อโรคยาศาลและธรรมศาลาก็นับเป็นสิ่งก่อสร้างที่จะนำประโยชน์มาให้ราษฎรนะ
หม่อมฉันเห็นด้วยเพคะ เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับผู้คนบนเส้นทางราชมรรคา เมื่อเจ็บป่วยก็จะได้มีที่พึ่งพิง
ท่านมหาอมาตย์จงสั่งการลงไป เราชัยวรมันที่เจ็ด จะสร้างอโรคยาศาลและธรรมศาลาให้มากที่สุด เพื่อผู้คนทั้งหลายจะได้บรรเทาความทุกข์จากโรคภัยและความทุกข์ยากทั้งปวง
แลบนเส้นทางราชมังคา จึงเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้าง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ อันอำนวยผู้คนทั้งสองฟากฝั่งพนมดงรัก โดยมีพระเจ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการหลอมรวมความหลากหลายทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ ให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในด้านระบบความเชื่อ อันมีนัยยะถึงการสร้างความสมานฉันท์ทั้งทางการเมืองและวัฒนธรรม ระหว่างผู้คนทั้งสองฟากฝั่งเทือกเขาพนมดงรักนี้ ในอดีตยังไม่มีความรับรู้ในเรื่องพรมแดน มีแต่เพียงแนวทิวเขาพนมดงรัก เป็นพรมแดนธรรมชาติที่กั้นผู้คนสองดินแดนไว้ เมื่อเขตแดนได้ถูกบ่งชี้อย่างชัดเจนในปัจจุบัน ปราสาทตาเมือนธมจึงนับเป็นปราสาทที่อยู่ใกล้เขตแดนประเทศกัมพูชามากที่สุด นามปราสาทตาเมือนธมจึงเกริกไกลในฐานะ ปราสาทสองแผ่นดิน ปราสาทตาเมือนธม มรดกแห่งแผ่นดิน ตระหง่านงาม ท่ามกลางสายรักและสายใจ สร้างสรรค์เรื่องราวด้วยสายใยอันไม่สิ้นสุดของคนสุรินทร์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ลำดับถัดไป ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดที่หนึ่ง
Ta Muen Sanctuaries is the majestic heritage of the lands in the midst of loveliness and heartfelt relationship for creating the story of the endless bond of Surin people. Ladies and gentlemen, please enjoy the first set of fashion show.
รอยอารยธรรมอันล้ำค่า สืบสานวันเวลาแห่งประวัติศาสตร์ และร้อยเรียงถักทอมา เป็นศิลปะบนผืนผ้าการแต่งกาย และการแสดงแฟชั่นโชว์ในชุดที่หนึ่ง ศิราภรณ์แห่งศรัทธาปราสาทสองแผ่นดิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะการแสดงแบบในชุดที่หนึ่งนั้นนะคะเป็นการแสดงแบบผ้าไหมสุรินทร์ ในชุดที่ชื่อว่าศิราภรณ์แห่งศรัทธาปราสาทสองแผ่นดินค่ะ
Ladies and gentlemen, we'd like to welcome to see the fashion show for Surin Silk for the first set. Its name, Faithfulness of the Two Land Sanctuaries.
ผู้แสดงแบบในคู่แรกนั้นนะคะจะเป็นแสดงแบบยุคพระเจ้าสุริยวรมัน ซึ่งผู้แสดงแบบฝ่ายชายคือนายกิติศักดิ์พริ้งเพราะแต่งกายด้วยผ้าไหมสมปักปูมเครื่องประดับและศิราภรณ์เครื่องทองส่วนผู้แสดงแบบหญิงนั้นคือนางสาวพานุชนาถภูลสว่างแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่สตรีลายโบราณเครื่องประดับและศิราภรณ์เครื่องทองค่ะ
For the first couple is the dress in พระเจ้าสุริยวรมัน For the man, Mister Kitisak Pingpro dressed with สมปักปูน silk decorated with golden sets. And for woman, Miss Panunat Kunsawang dressed with Matmi silk with the ancient pattern and also decorated with the golden set.
สำหรับผู้แสดงแบบในคู่ที่สองนะคะจะเป็นการแสดงแบบในยุคพระเจ้าชัยวรมัน ฝ่ายชายนั้นคือนายปริวัติอรุณพิทยาพัฒน์แต่งกายด้วยผ้าไหมสมปักปูมเครื่องประดับและศิราภรณ์เครื่องทองส่วนผู้แสดงแบบฝ่ายหญิงคือนางสาวศศิประภาจินทละแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่สตรีลายโบราณเครื่องประดับศิราภรณ์เครื่องทองค่ะ
And for the second couple, in the era of พระชัยวรมัน man Mister Pariwat Arun Pityapat dresses with Pakpum silk. And, and for the uh, lady, Miss Sasipapa Jintala dresses with Pamai Matmi in the ancient and decorated with the gold sets.
สำหรับผู้แสดงแบบในคู่ต่อไปนั้นนะคะ เป็นการแสดงแบบในยุคอำมาตย์ราชเสนานะคะฝ่ายชายแสดงแบบโดยนายก้องเกียรติตระการผลแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณสวมใส่เครื่องประดับเครื่องทองส่วนฝ่ายหญิงคือนางสาวธนจพรน้อยเผาแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณสวมใส่เครื่องประดับเครื่องทองค่ะ
And for the third couple is the era of Amat Rajasena, man Mister Kong Kiat Prakan Phon dresses with the ancient Matmi silk and dresses with the gold set, and also woman Miss Tanachporn Noi Pao dresses with ancient Matmi silk and decorated with the gold sets.
ในคู่ที่สี่นะคะเป็นอำมาตย์ราชเสนาแสดงแบบโดยนายวิชยะจำนงเพียรแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณสวมใส่เครื่องประดับเครื่องทองฝ่ายหญิงนางสาวสุดารัตน์เกาะกิ่งแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณสวมใส่เครื่องประดับเครื่องทองเช่นเดียวกันค่ะ
And also the fourth couple in the era of Amat Rajasena, Mister Vichaya Chamnong Pian decorated with the ancient silk and also the gold set. And Miss Sudarat Kokim dresses with uh, Matmi Boran ancient and also the decorated with the gold set.
สำหรับผู้แสดงแบบในคู่ที่ห้าเป็นชุดอำมาตย์ราชเสนาอีกชุดหนึ่งแสดงแบบโดยนายพันธวงศ์งามเยี่ยมแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณสวมใส่เครื่องประดับเป็นเครื่องทองส่วนฝ่ายหญิงนั้นนะคะคือนางสาวจิราพรพันดีแต่งกายด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณสวมใส่เครื่องประดับเครื่องทองเช่นเดียวกันค่ะ
And for the fifth uh, of the couple is for Amma Rajasena, Mister Pantawong Ngam Yam dresses with Matmi ancient and also Miss Jirapon Pandi also in Matmi ancient also silk.
และนี่ก็คือการแสดงแบบในชุดที่หนึ่งศิราภรณ์แห่งศรัทธาปราสาทสองแผ่นดินขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงแบบในชุดที่หนึ่งค่ะ
And thank you very much for the first set of fashion show Surin Silk, Faithfulness of the Two Land Sanctuaries.